สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ เงินช่วยเหลือเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท คาดว่าจะโอนให้วันที่ 31 สิงหาคม โดยปัจจุบันทางกระทรวงศึกษากำลังรวบรวมข้อมูลและรายละเอียด ก่อนจะจ่ายเงินผ่านทางสถานศึกษา หรือว่าโรงเรียนที่เด็กๆเรียนอยู่นะคะ ได้ทั้งโรงเรียนรัฐและเอกชนทุกสังกัด ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ปวช และปวส นะคะ ทั้งนี้มติของคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะ เป็นการเห็นชอบในหลักการตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอในมาตรการให้ความช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา สำหรับนักเรียนในระบบการศึกษาไทย ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครอง 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนนะคะ และลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเอกชนให้เท่ากับปีการศึกษา 2563 นะคะ ก็ขอขอบคุณข่าวสารจากเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์นะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ